สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลาครับผม คือเก่าครับผม อยู่นำท่งนำท่าคือเก่าครับนี่ครับ ไฮ่นาเขียวๆกับไฮ่นาเหลืองๆนะครับ ข้าวแปลงนี้มันเหลืองครับผม ครับ ใส่มาแล้วครับสองสามหลังนะครับ คือเก่าครับ นี่กับเหล็กโมดิฟายของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับ มาเบิ่งครับ ขวยสิมีตัวหนูใหญ่หนูน้อยฮะ นี่ครับ ฮอยขี้ก้อนมันคือใหญ่เติบอยู่ เป็นหนูพุก นี่ครับ พี่น้อง พอได้กินโตบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ฮอยมันแล่นอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ อื้อหือ โอ้ย แล่นหมุนเบิดเลยครับ บ่ได้บ่วงมาเนาะ โอ้ย เสียดายเลย บ่ได้บ่วงมา บัดยามเอาบ่วงมาก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ยามบ่เอาบ่วงมาเป็นอีกแบบหนึ่งครับผมพี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจว่าสิใส่พู้นครับผม แต่ว่าเพิ่นบัดไถแล้วตีดินแล้วครับผม ก็เลยขี่มาทางพี้ มาเจอข้าวเหลืองพอดีครับผม ก็ย่างสำรวจมาใส่ มีฮอยนิดๆหน่อยๆครับผม เพื่อนๆเอฟซีทุกท่านครับผม ก็ใส่ไปนำ แต่คือยังมีขวยครับ เฮาบ่ใส่ขวยมัน เฮาบ่ใส่พี้ มันก็แล่นไปทั่วครับ หนูนานี่ ฮอยมันแล่นครับผม เห็นบ่ จะให้เบิ่งนะ เนี่ย ฮอยมันแล่นมาครับ แต่บ่เห็นฮอยหนูใหญ่ใหญ่ๆจักตัว เดี๋ยว นี่ครับ ฮอยมันแล่นมาครับ กัดเข้าแหลกอีหลีว่าเถอะครับ ครับผม ที่เป็นเนี้ย แล้วเฮาใส่ไปห่างๆ ถิ่มช่วงไปหามีหนูลงอะไรมา ก็ว่าไปครับผม ได้บ่ได้จะฟ้าวว่ากันได้พี่น้อง เพราะหนูนานี่มันได้หาทางยากนะ ก็วางซุ่มไว้ครับผม เห็นฮอยกัดฮอยหยังสิก็วางไว้ซื่อ เอา กับมื้อนี้ก็กับเหล็กโมดิฟาย หัวเชื้อพลังสีฟ้าแล้วก็ขี้ไต้นิ่มครับผม ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูนะครับผม มาทดลองเบิ่งครับผม มื้อนี้สิได้ผลบ่ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่าง ไปเลยครับผม เห็นฮอยงามสิถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้ขออนุญาตใส่ไว้ก่อนครับผม นี่สิใส่ไว้นึง ฮอยป่ากล้วยที่ไหลอยู่ครับ โค้งกลับเลย ไปครับผม ตุนต่อ หาหมายกันครับ ผมพี่น้อง อันนี้ก็ขวยใหญ่เติบอยู่เด้ ฮูส่ำนี้ครับผม เริ่มมือ สิแม่นโต ผมย่านเป็นหนูพุกหน่อย เพราะมันแล่นลงไปนี่ครับ บ่เห็นฮอยตีนใหญ่ๆ จักอันพี่น้อง ฮอยตีนลุ่นๆ ผมก็พยายามหาฮอยตีนใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะ เหยียบมุ่นหมดครับ เนาะ แม่นบ่ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับผม เสี่ยงดวงนะครับผม เนาะ สิแม่นบ่แม่นก็ได้ มันอยู่ในนี่ละหนู เพราะว่าหนูหลายอยู่ มันจะไปไสพี่น้อง ไปพี่ เขาให้มันเหลืองก่อนก็สิมาพี้แหละครับผม ไปพี่น้อง ลุ้นต่อ หาไม้ไปเลยครับ หลังนี้เป็นหลังที่ 5 ที่ 6 เฮานะครับนะ นี่ครับ ผมใส่ไว้นำนี่ สถานการณ์พี่น้องเบิ่ง เพราะมันกัดเข้าครับ เพราะว่าน่าจะเป็นหนูใหญ่เนี่ย มันน่าจะอยู่ปนกันครับ หนูใหญ่หนูน้อย นี่ครับ ให้มันแล่นไปแล่นมาพี่น้อง เห็นปะ ผมใส่วางไว้นี่ครับ โอ้ย เหี้ย หยุดต้องโทรศัพท์ นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ว่าสิเป็นไงเนาะ โอ้ แดดฮ้อนครับผม 5 โมงแดดก็ฮ้อนปะเนี่ย นี่ครับ ผมใส่ไว้นี่นะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม สิเป็นไงตอนยามนะครับเนาะ คืนนี้คือสิบ่อยู่ยามนะครับเนาะ กลับไปเลยครับ ใส่แล้วก็สิกลับบ้านครับผม เดี๋ยวมายามมื้อเช้าทีเดียวครับผม โอ้โห แดดฮ้อน ไปครับผมพี่น้อง หาหมายต่อ อู้ คัก
สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พ่อแม่พี่น้อง FC ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม สวัสดีครับผม มา ได้เวลาแล้วครับผม เช้านี้บ่เสียเวลาเลย เฮาสิมาเบิ่งผลงานกันที่เฮาดำเนินการไว้เมื่อวานนะครับเนาะ เฮาสิเป็นจั่งใดครับ เช้านี้สิหมานบ่ ไปเบิ่งกันเลยครับผม นี่บรรยากาศข้าวเขียวๆ นี่เบิ่งสองฝั่งครับ ฝั่งนี้สีเขียวครับผม แต่ว่าฝั่งนี้สีเหลือง นี่ใกล้สุกแล้วเพิ่นสิเกี่ยวแล้ว ถืกบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย คืออยู่ซื่อๆ อยู่กับเฮา โอ้ย หลังแรกก็ซื่อๆ อยู่ครับผม แสดงว่าเป็นหนูน้อยครับนี่ ว่าสิมีหนูใหญ่หลงมานำบ่มีแล้วนี่ ฮอยกัดเข้าแหลกไอ้เลยครับผม ข้างในพุ้น เห็นบ่ กัดล้มเป็นหม่องเป็นหม่องเลยครับ แบบนี้มันต้องใส่บ่วงครับผม มันต้องเจอบ่วงเข้าไปแล้วแบบเนี้ย ไปครับพี่น้อง เบิ่งต่อไปครับ สิได้หนูพอสามตัวบ่เฮามื้อนี้ ไปลุยกันเลยครับ หลังแรกฟ้าวแล้ว เฮาอยู่ไสพี่น้อง โอ้ นี่ไม้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จัดกันแล้วครับผม จัดเจ้าถิ่นกันแล้วครับผมนี่ เต็มลำเลย โอ้ย จัดเจ้าถิ่นครับผม ตัวเมียตัวบักใหญ่ นี่ครับผม <laughs> หนูน้อยมาตัวนึงแล้วครับผม เช้านี้ ไป ลุยต่อ โอ้ นกบิน กินปลาขอน เก่งสิ ฮู้ปลาขอนในนา ไปเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ทางในนี่ ผมเข้าไปทางในพุ้นเด้ ว่า อ้าว พี่น้อง หนูใหญ่ตัวนี้ เห็นบ่ โอ้ แม่นครับผมนี่ ผมเห็นฮอยมันกัดไว้ ผมก็ใส่ โอ้โห เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ยอมรับโดยดีเลยครับเนี่ย เรียบร้อย ตัวใหญ่มากครับ หนูใหญ่ เจอพลังสีฟ้าเข้าไป ว้า กัดปานนี้บ่ถืกว่าไงพี่น้อง มื้อนี้ งึดแล้ว กัดปานนี้บ่ถืกนี่ งึดหลาย พุ้นน่ะ ทางมันไปอะ พุ้นนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง พลังสีฟ้า มาแล้ว ตัวแรกเช้านี่ แจ๋ว โอ้โห ตัวงามเลยครับผมพี่น้อง ถ่ายคุกรุปเขียวๆ กัน เรียบร้อยครับผม ไป ลุ้นต่อครับพี่น้อง มาแล้ว หนูใหญ่เฮา มา กัดปานนี้มันมีอย่างไรเนาะ ไป ลุ้นต่อครับ พี่น้อง กับเฮาอยู่นี่ครับ กับใหญ่ โอ้โห อิหยังวะ หลุดพี่น้อง นี่ อิหยังวะ ดึงไว้ปานนั้นหลุด ป๊าด อื้อหือ มันเป็นค่อยหลุด โอ้โห ขนติดอีกแล้ว ไป ไป พี่น้อง เสียดาย หลุด ไป ลุ้นต่อครับพี่น้อง หลุดแล้ว โอ้ นกหลายนะคุณ โอ้ย ลืมถ่ายกบพี่น้อง ติดกบครับผมนี่ นี่ ผมใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ว่าได้เบิ่ง ผมเบิ่งแต่ท้องขาวเป็นแว่น ผมว่านึกว่าดูท้องขาว ว้าย ได้ข้าวคั่วคูณติ๋วแล้วครับนี่ เมนูกบผัดเผ็ด ผัดกะเพราครับผมนี่ โอ้ กบตัวใหญ่ครับผม โอ้ย ขาหน้าไปแงงเลยครับพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ มันตายได้ไหนพี่น้อง ไป หลังต่อไปครับผมพี่น้อง โอ้ เงือดหลาย โอ้โห สุดยอดเลย ไปครับพี่น้อง มาลุ้นต่อเหมือนกันครับ หมายเฮาอยู่พุ่นครับพี่ ผมมาน้ำเป็นตาใส่เบ็ดดีขนาดครับพี่น้องครับ นี่ไหม ลองนี่ต้องมาใส่เบ็ดตั้งมือนึง อู้ มันยังพี่น้อง แหลกอีหลีเลย โอ้ย เรียบร้อยครับผม ยังบ่ตาย พี่น้องมา มา ยังบ่ตายครับ โอ้ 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 เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พุ่นเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเคลียร์ครับผม แป๊บนึง โอ้ เรียบร้อยครับผมพี่น้องนี่ อื้อหือ กัดเข่าเพิ่น ให้มันดิ้นมันจะ ขี้ไต้ ตัวนี้มีตัวมากัดขี้ไต้ครับผม ให้มันแทะขี้ไต้ครับ ขี้ไต้เฮาเหียเหรอ เบิ่งลักษณะนี่พี่น้องนะ หนังสติ๊กก็ยิงแม่นแท้ล่ะพี่น้อง นี่เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เอ้า แจ๋ว เอาตัว <laughs> เข้าเพิ่นแหลกเบิด <laughs> ไปครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ไป ลุ้นต่อ หลังอยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งน้ำ ผมจะพาพี่น้องมาใส่เบ็ดจักเทื่อหนึ่ง ลองนี่ โอ้ น้ำกำลังดีใส่เบ็ด ไปครับผม ไปเบิ่งกับเฮาหลังนึงอยู่นี่ สิมีโตบ่ กับหมายเฮานี่ครับผมพี่น้อง พ้อแล้วครับ โอ้โห ปืนใหญ่เฮาลั่นครับผมพี่น้องครับ ปืนใหญ่ลั่นครับ หนูอยู่พี้บ่ นี่ครับ โอ้โห เรียบร้อยติ เจอปืนใหญ่ครับผมพี่น้อง ตายคาหม่อง <laughs> เป็นได นึกว่ามันเป็นหนูตัวใหญ่ ตัวผู้ใหญ่ครับ ฮอยมันกัดพี่น้อง มัน พุ้นนะ ฮอยมันกัดเข้าเพิ่นไปนะ ฮอยมันแล่นมา เห็นบ่ ฮอยตีนเอาไว้ใส่ไว้ เรียบร้อยครับผม ตามคาด บ่มีหยัง ถืกแต่เว็นเลยบ่ บ่เว็นปานใดครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม ไป ติดตามต่อไปครับผมพี่น้อง เอา ได้สามตัวเลยหนู ผมว่า เอาละ ตามไปครับผม ได้หนูจักตัวมื้อเช้านี่ เอาครับผมพี่น้อง หลังนี้มีฮอยดิ้นนี่ครับผม พุ้น พุ้น โอ้ย คือว่าซั่นพี่น้อง ผมวางไว้นี่ไหม ผมวางกับเข้าไว้ ฮะ เอาเลยพี่น้อง ฟังเสียง พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมครับ อุ้ย ทั้ง อุ้ย เข้าเพิ่นแหลกเพิ่น โอ้ ติดขา ติดขาพี่น้อง โอ้ พุ้น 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 ไอ้ เห็นบ้างนั่นครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจะเคลียร์หนูกันนะครับนะ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่เบิ่ง ผมว่าคนนี้ตามการคาดการณ์ไว้ โอ้ ติดขาขอรอวันนี้เนาะ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ ยังบ่อยู่อีก โอ้ย แต่ขออยากได้ครับ ยังบ่ตาย <laughs> ว่ามันยิงถืกแล้วที่สุดดอก โอ้ย สักก็ก็ยิงไว้แล้วก็ได้ เรียบร้อยครับบัดนี้ นี่ครับ หนูกำลังวัยรุ่นครับผม นี่ มันขนาดครับ ติดขาหลังครับผม พี่น้องเห็นไหม ติดขาหลังดิ้น ฟองลองคันติดมื้อนี้บ่หลุดครับผม กระดูกบ่แตก คันกระดูกแตกหักแล้วอันตรายเลยครับผม มันสิปิ้นไป มันสิขาดไปครับ เนื้อมันสิขาดเนาะ แต่ว่าคันจังซี่ครับ กระดูกยังอยู่นี่ ดิ้นเบิดมื้อบ่เป็นหยังครับผม บ่มีเป็นหยังครับผม เอ้า ไปทางต่อไปครับผมพี่น้อง เช้านี้หมานแล้วครับผม แจ๋วครับผม ไป พี่น้องครับ กับหลังสุดท้ายเฮาหายครับ โอ้ ง่ายหม่องที่บ่ถืกครับผม นี่หยังวะ ลองผลห้อยอย่างดี ถืกบ่ถืกครับ พี่น้อง โอ้ย ไป กลับบ้าน เช็คยอดกันครับผม กลับบ้านกันมาเลยครับ กลับบ้านกับบรรยากาศเขียวๆครับ ฟ้าเขียวๆ ทุ่งเขียวๆครับเนี่ย ทุ่งข้าวนะครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับผมพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ฝากน้องครับผม ไป เช็คยอดครับผมว่าสิได้จักตัวมื้อนี้ ตั้งเป้าไว้สามตัว เกินคาดบ่ ไปเบิ่งครับ ผมพี่น้อง เฮามาสรุปผลงานตอนเช้านี่ครับผม สำหรับหมายนี้นะครับเนาะ กับ 20 กว่าหลังครับผม ได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวครับ หนูตัวงามสี่ตัวครับนะ แล้วก็หนูทองขาวนี่ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็กบตัวหนึ่งครับผม ติด <laughs> กับ ติดขาหน้าครับผม ติดขาหลังสองตัวครับผม นี่สองตัว นี่ติดนี่เต็มๆครับผม เข่าเต็มลำครับ นี่ปืนใหญ่ เอา สำหรับเช้านี้มีผลงานมาฝากพี่น้องครับผม สี่ห้าตัวครับผม พอได้กินแล้วแลงแล้วงายครับเนาะ เอา เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ อ้ายไหมลพบุรีก็ฝากติดตามช่องอ้ายไหมลพบุรีนี่นะครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้อ้ายไหมลพบุรี คนล่าหนูนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมของพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าสิไปไสมื้อแลงนี่ แต่ว่าน่าสิไปใส่เบ็ดปลาไหลครับผม เพราะว่าปลาไหลร้านครัวคุณติ๋วเบิดครับผมพี่น้อง ท่านใดพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ลพบุรีก็ฝากนะครับผม สนับสนุนครัวคุณติ๋วนะครับผม อาหารป่าครับผมเนี่ย ของที่ผมได้ไปครับผม ก็ครัวคุณติ๋วก็ได้ไปเฮ็ดขายครับผม ผัดกะเพรา ผัดเผ็ดนะครับเนาะ เมนูหลายอย่างครับผม เข้าไปเบิ่งครับผมในนั่นเลยครับผม ฟู้ดแพนด้านะครับผม แกร็บ แล้วก็ไลน์แมนนะครับผม สั่งได้ครับผม เอา เช้านี้ลาเลยครับผม สวัสดีครับ